กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในทุ่งหญ้าเขียวขจีมีเพื่อนซี้ต่างนิสัยอยู่สองตัวตัวหนึ่งคือเจ้ามดน้อยผู้ขยันขันแข็งอีกตัวคือเจ้าตั๊กแตนจอมร่าเริงผู้รักเสียงเพลงและแสงแดด เมื่อฤดูร้อนมาถึงแสงแดดสาดส่องอบอุ่นเจ้าตั๊กแตนก็เอาแต่ดีดสีไวโอลินร้องเพลงอย่างมีความสุขมันกระโดดโลดเต้นไปทั่วทุ่งหญ้าไม่เคยคิดถึงเรื่องอื่นเลย แต่เจ้ามดน้อยกลับไม่เป็นเช่นนั้นมันทำงานหนักตั้งแต่เช้าจรดเย็นมดน้อยขนเมล็ดพืชและอาหารต่างๆกลับรังอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันข้างหน้า เจ้าตั๊กแตนเห็นมดน้อยทำงานหนักก็หัวเราะเยาะมันบอกว่าโธ่เอ๋ยเจ้ามดน้อยทำไมต้องรีบร้อนขนาดนั้นด้วยล่ะมาสนุกด้วยกันดีกว่านะ มดน้อยตอบกลับไปว่าฉันต้องเตรียมอาหารไว้สำหรับฤดูหนาวนะเจ้าตั๊กแตนถ้าไม่เตรียมตอนนี้แล้วจะเอาอะไรกินตอนหิมะตกเล่า แต่เจ้าตั๊กแตนก็ไม่สนใจมันยังคงร้องเพลงและเต้นรำต่อไปอย่างสนุกสนานไม่ได้เก็บสะสมอาหารไว้เลยแม้แต่น้อย และวันเวลาแห่งความสุขก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วฤดูหนาวอันหนาวเหน็บก็มาเยือนท้องฟ้ามืดครึ้มหิมะโปรยปรายลงมาปกคลุมทุ่งหญ้าจนขาวโพลน ต้นไม้ใบหญ้าต่างพากันเหี่ยวเฉาอาหารก็หายากขึ้นเรื่อยๆเจ้าตั๊กแตนเริ่มรู้สึกหนาวสั่นและหิวโหยมันไม่มีอาหารเหลืออยู่เลยแม้แต่น้อย มันพยายามหาอาหารเท่าไหร่ก็ไม่เจอความหิวทำให้มันอ่อนแรงลงทุกทีเจ้าตั๊กแตนเริ่มรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้เตรียมตัวไว้ตั้งแต่แรก ด้วยความสิ้นหวังเจ้าตั๊กแตนจึงตัดสินใจเดินโซซัสโซเซไปที่รังของมดน้อยมันเคาะประตูเบาๆด้วยความหวังอันริบหรี่ มดน้อยเปิดประตูออกมาด้วยความประหลาดใจ เมื่อเห็นเจ้าตั๊กแตนยืนตัวสั่นอยู่หน้าประตูมันจึงถามด้วยความเป็นห่วงว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเจ้าตั๊กแตน เจ้าตั๊กแตนเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้มดน้อยฟังมันยอมรับว่าตัวเองผิดที่เอาแต่เล่นสนุกไม่ยอมเตรียมตัวสำหรับฤดูหนาว มดน้อยฟังเรื่องราวทั้งหมดด้วยความเห็นใจแม้ว่าเจ้าตั๊กแตนจะเคยหัวเราะเยาะมันมาก่อนแต่มดน้อยก็ไม่คิดโกรธเคือง มดน้อยจึงแบ่งอาหารที่มันสะสมไว้ให้เจ้าตั๊กแตนกินเจ้าตั๊กแตนรู้สึกซาบซึ้งใจมากมันขอบคุณมดน้อยจากใจจริง นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าการวางแผนและเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตเป็นสิ่งสำคัญมากเหมือนเจ้ามดน้อยที่ขยันทำงานและเก็บสะสมอาหารไว้ เราไม่ควรใช้ชีวิตอย่างประมาทหรือเอาแต่สนุกสนานไปวันๆโดยไม่คิดถึงวันข้างหน้าเพราะเมื่อถึงเวลาที่ยากลำบากเราอาจจะเดือดร้อนได้การทำงานหนักและมีความรับผิดชอบจะช่วยให้เรามีชีวิตที่มั่นคงและมีความสุขในระยะยาวเหมือนเจ้ามดน้อยที่สามารถผ่านพ้นฤดูหนาวไปได้อย่างสบาย จำไว้นะเด็กๆความขยันหมั่นเพียรและความรอบคอบจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จเสมอและการมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นก็เป็นสิ่งที่ดีงามเช่นกัน ขอให้ทุกคนนำข้อคิดดีๆจากนิทานเรื่องนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อให้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีและมีความสุขกันทุกคนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ในนิทานเรื่องหน้าบ๊ายบายจ้า